สุวรรณชาติคือครอบครัวสุวรรณชาตินะครอบครัวผมเนี่ยนะ
อืม
ก็พ่อกับแม่พ่อนายสนิทเนาะ
ค่ะ
แม่ก็นางประกอบนะ ก็เริ่มแรกเลยนะที่ผมจำความได้ตั้งแต่เล็กๆนะพ่อกับแม่เนี่ย ทำอาชีพค้าขายเป็นพ่อค้าในตลาด
อืม
พ่อกับแม่เนี่ยพ่อนี่ ทำเนื้อ นะ ซื้อวัวซื้อควายมาแล้วก็มาชำแหละเนาะแล้วก็ส่งตลาดสมัยนั้นก็คือตลาดประตูชุมพลหรือตลาดเทศบาลหนึ่ง นะ
อืมค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้ ย้ายหมดแล้วรื้อหมดแล้ว
อืม
นะ
ค่ะ
ตามนโยบายของเมืองนะเนาะจะให้กระจายออกไปอยู่รอบๆเพราะว่ามันอยู่ในตัวเมืองมันหนาแน่นครับข้าง
อืม
ครอบครัวเราเนี่ยพ่อแม่เนี่ย พ่อเนี่ยก็ประกอบอาชีพค้าขายคือซื้อวัวซื้อควายมาแล้วก็ชำแหละแล้วก็ส่งขายในตลาดขายเองด้วยแล้วส่งด้วย
อืม
นะสมัยนั้น พอมาเจอ ยุคที่ว่าเขาจะให้ตลาดเทศบาลหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ย้ายออกไป จากในเขตตัวเมืองเนาะ พ่อก็มีความคิดว่าถ้ามันย้ายออกไปเราทำมาค้าขายในตลาดจะทำยังไงพอดีพ่อก็มีที่ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่ง ตอนที่พ่อทำอาชีพค้าขายเนี่ยนะ
ค่ะ
พ่อมีอาชีพเสริมด้วยนะ
ค่ะ
คือทำนา
ทำนา
นะทำนา
อืม
นะทำนา ไอ้ที่ดินที่ใช้ทำนาเนี่ยพ่อก็ใช้การที่ว่าทำมาค้าขายได้ก็มาซื้อทีละแปลงทีละแปลง
อ๋อ
ซื้อผ่อนบ้าง
ค่ะ
ทำนาขายข้าวปีได้ก็ไปชำระก็ผ่อนทีละแปลงจนกระทั่งได้ที่มา
เท่าไหร่คะ
ทั้งหมด ของตระกูลเรานะอยู่ในเขตตัวเมืองเนี่ยนะ ตอนนั้นมันยังไม่เป็นอำเภอเมือง
โอเค
นะ เป็นเขตนอกเมือง ก็มีเนื้อที่รวมทั้งหมดประมาณ100ไร่
อ๋อ 100 ไร่
นะ 100 ไร่นะ
อืม
ที่ส่วนมากนี่จะเป็น ทำนาใช้ทำนาทั้งนั้น
ที่นา อ๋อที่นา
นะ แล้วที่ในบริเวณ ที่ตระกูลเราถือครองอยู่เนี่ยไม่ใช่เฉพาะของเรานะมีของอาของลุงอยู่ด้วยเพราะ
อืม
พ่อเวลาออกมาทำเนี่ยก็ชวนพี่ชวนน้องมาก็มาซื้อที่ด้วยกันแบ่งกันซื้อคนนี้ซื้อตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ทำนาด้วยกันอย่างเงี้ย
อ๋อก็เลยเป็นเหตุให้ตระกูลเราเนี่ย
นะ ตระกูลเรามีเนื้อที่ถ้ารวมแล้วมันเกือบ200ไร่นะ
อืม
แต่เฉพาะของพ่อตระกูลเราเนี่ยนะ ประมาณ100ไร่
บริเวณ เขาเรียกแถวนั้นว่าอะไรคะ
เมื่อก่อนตรงนี้ที่ตรงนี้มันจะอยู่เป็นตำบลหมื่นวัย
อ๋อ
เป็นตำบลหมื่นวัย
ซึ่งมันอยู่นอกเมืองสมัยนั้น
อยู่นอกเมือง ต่อมาเนี่ยพอ
แสดงว่าท่านก็เป็นคนขยันสิคะ
เขาย้าย ฮะโอ้ แกมีแต่ทำงานทำงานทำนาอยู่แค่นี้แหละฮะ
อืมเลี้ยงลูกทั้งหมด
แกเลี้ยงตามใจนะตามใจลูกไม่บังคับลูกนะ
กี่คนคะ
ลูก9 คนทั้งหมด
อืม
แกไม่เคยเอาลูกเข้าไปสัมผัสกับชีวิตค้าขายเลย
อืม
ลูกบางคนบางรุ่นเนี่ยนะ ต้องจ้าง พี่เลี้ยงมาเลี้ยง นะ
อืม
แล้วก็บางทีบางคนบางชุดนี่นะชุดหลังๆเนี่ยก็ส่งไปเรียนประจำนะ
อื มค่ะ
มีชุดผมเท่านั้นแหละที่ว่าไม่ได้เรียนประจำเรียนกันเองนะ
ชุดแรก อืม
เพราะฉะนั้นลูกอยากทำอะไรแกไม่บังคับ
ค่ะ
ลูกบางคนส่วนมากก็เลยไม่มีหัวค้าขาย
อ๋อค่ะอืม
นะ คราวนี้ จุด เปลี่ยนผันของการเป็นเกษตรกรและค้าขายเนี่ย มันอยู่ช่วง ผมจำปีไม่ได้ช่วงนั้นปีที่ เทศบาลหรือจังหวัดเขามีนโยบายที่จะย้ายตลาดเทศบาลหนึ่งออกไป
อ๋อ
นะ ก็เขาก็หาพื้นที่กันว่าจะไปอยู่ที่ไหนจะกระจายอยู่ที่ไหน
ค่ะ
ไอ้พ่อผมก็มีความคิดว่าอยากจะให้ตลาดมาอยู่ที่นี่นะที่ตรงนี้เพราะที่มีที่อยู่บริเวณหนึ่งประมาณ40
อืม
กว่าไร่นะ
ค่ะ
คราวนี้แกก็รู้สึก ผมฟังได้ว่าแกก็พยายามคุยกับพวกเพื่อนฝูงสมัยนั้นนะ
ค่ะ
ว่าช่วยกันนำมาสู่ตรงนี้ตรงนี้แต่มันก็เป็นไปไม่ได้แกก็เลยมีความคิดที่ว่าจะทำเอง
อืม
มีความคิดจะทำเอง พอช่วงนั้น ประกอบกับช่วงนั้น มีโรงพยาบาลมหาราชเราเนี่ยนะ
ค่ะ
ติดต่อมาอยากจะได้ที่เพิ่มอยากจะได้ที่เพื่อจะขยายโรงพยาบาลออกมานะ ก็มาคุยกันกับพ่อ ก็สรุปว่า มีการ พ่อให้ด้วย
อืม
ซื้อด้วย
ให้ด้วยซื้อด้วย
ให้ด้วยซื้อด้วย ให้จำนวนหนึ่งซื้อจำนวนหนึ่งอย่างนี้นะฮะก็ปรากฏว่า ก็ให้ ทั้งให้ทั้งซื้อโรงพยาบาลก็ขยายที่ออกมา ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ระยะแรกที่เขาใช้พื้นที่ที่เราเขาขายให้และให้เนี่ยนะ
ค่ะ
เป็นตึกหลวงพ่อคูณแต่ปัจจุบันนี้สร้างใหม่แล้วเป็นตึกกี่ชั้นก็ไม่รู้นะสูงนะ
อืม
ตอนนั้นแหละ พ่อก็จะได้เงินมาจำนวนหนึ่ง
ค่ะ
ก็จะเริ่มมาทำ พ่ออยากจะทำตลาดไงฮะเพราะมันใกล้เคียงกันกับช่วงที่ตลาดเขา
เขาย้ายค่ะ
รื้อเนาะ แกก็เริ่มมาขุดดินทำ จังหวะนั้น ก็มีนักธุรกิจ
ค่ะ
คนหนึ่งเขา สนใจเพราะพ่อก็ ปล่อยข่าวไปด้วยว่าอยากจะทำตลาด
อืม
ก็มีนักธุรกิจมาติดต่อ
ค่ะ
บอกว่าสนใจพอเห็นเราเริ่มถมแล้วพ่อเลยเริ่มจ้างเขามาแล้วนะ
อ๋อ
จ้างเขามาถมดินแล้ว เริ่มจะทำ
อืม
นะจ้างแกก็เงินแกก็ไม่มาก
ค่ะ
แกก็จ้าง พวกเพื่อนฝูงในนี้นะที่เป็นนัก เป็นพวกก่อสร้างพวกเครื่องจักรกลอะไรพวกนี้ ก็เอาเครื่องจักรกลมาช่วยมาทำไม่มีเงินให้แลกที่
อืม
<laughs> ให้เขามาขุดให้แล้วก็แลกที่เขานะ
ค่ะ
ให้ที่ดินเขานะ แต่ก็ทำยังไม่เสร็จก็เจอนักธุรกิจเข้ามาติดต่อนะว่าอยากจะทำธุรกิจมันก็ตรงตามเป้าหมายของพ่อ
อืม
ก็โอเคก็จะเริ่มเช่าทำธุรกิจกัน
อืม
นะ ก็เริ่มทำ
ประมาณปีไหนคะ
ประมาณนั้นประมาณปี32
2532
นะ3 ประมาณ 32เริ่มติดต่อแล้วเริ่มคุยกันแล้วที่จะทำ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำไประยะหนึ่ง ได้สัก2 ปี นักธุรกิจรายนั้นก็ประสบปัญหา
ค่ะ
ผมก็ไม่ทราบปัญหาอะไรนะ
โอเค
อาจจะเป็นหุ้นส่วน
อืม
ในหุ้นส่วนของเขาเองแหละมีปัญหาทางด้านการเงินหรือทางอะไรเนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้อง มาล้มเลิก ไอ้บริษัทเก่าของเขา
ค่ะ
มาเป็นบริษัทใหม่ ก็มาคุยกับเรา ก็คุยกับพ่อ
อืม ค่ะ
นะ ในเรื่องการเช่า
เช่าที่เราทำตลาด
ที่ครั้งแรกเช่าแล้วล่ะเช่าแล้วแหละ
ไม่ เช่าแล้ว
มันจะ2 ปีอยู่แล้วเช่าตอนนั้นทำเริ่มทำเขาเริ่มทำแล้วนะ
ค่ะ
เริ่มทำโครงสร้างอะไรแล้ว
ก็คือว่าเราอ่ะให้ที่เราเช่าทำตลาด
ทำตลาด
แต่ไม่ได้เป็นการจอยเวนเจอร์ร่วมกันทำ
ไม่ใช่ร่วมกันทำ
ก็คือเช่าเรา
ให้เช่าพื้นที่ทำตลาด
ก็ทำตลาดตามเจตนาของเรา
นะ ตามเจตนาแล้วพ่อก็จะได้ผลตอบแทนคือ เมื่อมันเป็นตลาดแล้วหลังจากครบสัญญาแล้วก็จะตก
ตกเป็นของเราโอเค
สู่เรานั่นแหละ
ค่ะ
นั่นแหละคือสิ่งตอบแทนที่พ่อจะได้กับได้ค่าเช่าส่วนหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะคราวนี้ พอทำไประยะหนึ่งก็มีการเปลี่ยนการเช่าเปลี่ยนสัญญาการเช่า
ค่ะเปลี่ยนสัญญาการเช่า
นะ มาเป็นการเช่า ระหว่าง นิติบุคคลเพราะครั้งแรกทำเช่าระหว่างบริษัท กับบุคคลคือกับพ่อกับแม่โดยตรงนะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
คราวนี้เห็นว่าเขาจะเช่าแล้วเนี่ยเขาต้องมีการเอาไปหาแหล่งเงินเนาะ
อืม
การกู้เขาก็บอกแนะนำว่าควรจะทำเป็นนิติบุคคลก่อนนิติบุคคล
อืม
มันจะได้ไม่ผูกพัน
เป็นนิติบุคคลกับนิติบุคคล
นะ
ตอนนั้นเป็นพ่อกับแม่
พ่อกับแม่
กับเขาเป็นบุคคลกับบุคคล
นะ
โอเคค่ะ
ก็เช่ากันมาเริ่มเช่า ที่เปลี่ยนสัญญาใหม่ทำสัญญาใหม่เช่ากันนั้นเริ่มตั้งแต่น่าจะปี ไม่แน่ใจปี32นั่นแหละ
ค่ะ
ปี32นั่นแหละเป็นการเริ่มเช่า
ค่ะ
นะ ทำอยู่ได้2 ปีประสบปัญหา
ค่ะ
เกี่ยวกับเนื้อหาสัญญาและการ ทำงานเนี่ยนะว่า
ค่ะ
มันไม่ตรงตามสัญญาก็เกิดการฟ้องร้องกัน
ค่ะ
นะเกิดการฟ้องร้องกันระหว่างผู้ให้เช่ากับผู้เช่า
โอเคค่ะ
ผมขยายตรงนี้นิดนึงนะ
ได้
ในเรื่องการเช่าเนี่ย รูปแบบมันจะเป็นว่าที่ดินของพ่อและแม่เนี่ยนะ พ่อและแม่เนี่ย ให้ลูกไปจด นิติบุคคลมา เป็นห้าง นะเป็นห้าง ซึ่งต่อมาภายหลังก็จะรู้ว่าในนามห้างคนนี้คือห้างอุ้มบุญธุรกิจ นะมาเช่าที่ดินของพ่อและแม่เนี่ยนะ
ค่ะ
เนื้อที่ก็ประมาณ 38-40 ไร่นะ
อืม
38-40 ไร่เป็นชื่อพ่อและชื่อแม่ ของแม่ส่วนหนึ่งของพ่อส่วนหนึ่งรวมกัน
ค่ะ
เช่าเสร็จแล้วก็เอาไปให้เช่าช่วง
อืม
นะห้างอุ้มบุญเนี่ยซึ่งก่อตั้งโดยลูกชายเนี่ยลูกๆเนี่ยนะ
ค่ะ
เช่าจากพ่อและแม่ก็เอาไปให้ บริษัทสุรนคร
อืม
นะสุรนครเช่าช่วง นะเช่าทำไปได้สัก2 ปีเนี่ยก็เกิดปัญหาฟ้องร้องกัน ระหว่าง ห้างอุ้มบุญ
ค่ะ
กับบริษัทสุรนคร นะ
อืมค่ะ
ก็ฟ้องกันไปจนกระทั่ง ระหว่างฟ้องเนี่ย มันหลายสิบปีอะ <laughs> ระยะเวลาช่วงนี้
อืม
จนกระทั่งมาถึง ถอยหลังจากวันนี้ถอยไปประมาณสัก2 ปี ปรากฏว่าคดีมันจบ
อืม
และจบในชั้นศาลอุทธรณ์นะ ก็มีการบังคับให้บริษัทสุรนครเนี่ยออกจากพื้นที่และชดใช้ค่าเสียหายนะ
ค่ะ
อันนี้แหละ พอเขาออกไปแล้วเนี่ยนะเขาถูกบังคับ คดีแล้วเนี่ย ทายาท เพราะว่าพ่อและแม่เนี่ยเสียแล้ว
ค่ะ
เสียระหว่างทางนะระหว่างยังไม่ถึงปลายทาง
ค่ะ
ระหว่างทาง
ค่ะ
ระหว่างที่เป็นคดีกันอยู่เนี่ยพ่อแม่เสีย
อืมค่ะ
ลูกๆก็รับมรดกนะเป็นผู้จัดการรับมรดกกันมา รับทั้งคดีทั้งอะไรมา พอคดีมันจบในชั้นอุทธรณ์
ค่ะ
นะ ก็ส่งมอบพื้นที่ นะ ผู้จัดการมรดกก็ทำหน้าที่
อืม
เข้ามารับพื้นที่ตลาดทั้งหมด
ค่ะ
พื้นที่ตลาดทั้งหมด
ค่ะ
อันนี้ผู้จัดการมรดก ก็มีแต่อายุ60กว่าทั้งนั้นเลย แล้วก็ไม่มีความรู้ในเรื่องการทำธุรกิจพวกนี้
ค่ะ
ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ
ก็มีแต่ลูกๆนะ
ค่ะ
ก็เลยคุยกันว่าเอาอย่างนี้แล้วกันลูกๆอ่ะนะ ไปจ
อืม
ดห้างกันมาซะ จดบริษัทมาแล้วก็มาเช่ากองมรดกนี้ไป
อืม อ๋อ
นะเพราะถ้าเราจะไปให้คนอื่นเช่า ครั้งแรกมีคนแนะนำนะบอกไปหามืออาชีพ มารับจ้าง มาเช่าพื้นที่ไปบริหารเราก็กินค่าเช่าไป
ค่ะ
เราก็คิดเทียบกับว่าอ้าว ก็เมื่อก่อนเราก็ทำแบบนี้แล้วเราก็มีปัญหาทะเลาะกันฟ้องร้องกัน
ค่ะ
20 กว่าปี30 ปีเราก็ไม่ได้ค่าเช่าไม่ได้อะไรเลย
อืม ค่ะ
เรากลัวปัญหาตัวนี้
อ๋อเรามีประสบการณ์แล้ว
นะ มีประสบการณ์แล้ว
20-30 ปีที่ผ่านมา ค่ะ
เราก็เลยบอกว่าถ้าจะหาคนเช่า
อืมอืม
เราก็ให้ลูกหลานเราเช่าไม่ดีกว่าหรือ
ลูกหลานก็ตั้งห้างขึ้นมา
ฮะ
มาเช่ากับห้างของพ่อแม่อีกทีหนึ่งค่ะ
ครับ มาเช่าห้างมาเช่าตลาดเนี่ย
กองมรดก
จากผู้จัดการมรดก
อ๋อโอเคค่ะ
นะฮะ ผู้จัดการมรดกก็เอาค่าเช่านี่ไปให้ทายาทก็คือตัวเองน่ะซึ่งเป็นทายาทด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ลูกหลานก็ได้ทำงาน
อืม
ใช่ไหมฮะได้ทำงานได้เงินเดือนของเขาไป
ค่ะ
เนี่ยมันเป็นที่มาแล้วก็นี้ไอ้ลูกหลานที่มาเช่าเนี่ยณปัจจุบันนี้ก็คือตลาดสุรนารี
อืม อ๋อ